บรรยากาศยามเย็นนะคะก็ นี่ก็เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งแล้วนะคะทุกคน วันนี้ฝนไม่ตกในช่วงเย็นนะคะ ตกแต่ช่วงเช้าช่วงกลางวันนะคะ ก็เลยยังมีบรรยากาศสวยๆให้ได้ดูกัน ดึกดื่นคืนนี้เราจะนอนไหนดี ที่นี่รอบๆจะเป็นไร่เป็นสวนนะคะ ถ้าอากาศร้อนๆก็น่าสังสรรค์รอบสระเนาะ เสียดายมากเลยอะ ที่อากาศเย็น ถ้าอากาศร้อนจะมานั่งชิลๆจิบดื่มเปิดเพลงฟังกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ โอ้ย ฟินจะตาย อุ๊ย อุ๊ย มีคนโบกไม้โบกมือด้วยอะ มีคนอยากเข้าเฟรมด้วยอะ สวยเนาะ ถ้าเกิดอยู่บ้านเนาะ ชิลๆ จัดปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อน นั่งคุยเมาท์มอยตรงนู้นอะไรแบบนี้เนาะ ดีงาม แต่ว่า การที่มีบ้านที่มีพื้นที่มีสระว่ายน้ำแบบนี้การดูแลก็เยอะนะทุกคน เป็นอะไรที่เหนื่อยเนาะ ไอ้นู่นเสีย ไอ้นี่เสีย ต้องคอยเก็บใบไม้ ต้องคอยทำความสะอาดพื้น ต้องคอยดูหญ้าแถวนี้อะไรอย่างนี้ ต้อง ทำความสะอาดน้ำในสระนู่นนี่ สวยก็ต้องดูแลนะคะ บรรยากาศยามมื้อแลง เก้าอี้อาบแดดที่ปีนี้เราแทบจะไม่ได้ใช้เลย เพราะว่ามีแต่ครึ้มฝนตกแล้วก็แดดออกน้อยมาก อากาศเย็นนะคะ ไม่อบอุ่นเลยในแต่ละวัน เราก็เลยไม่ได้ใช้ประโยชน์ของมันเลยนะคะ เนี่ยถ้า ถ้าอากาศดีๆก็ ก็คงจะดีมาก ได้นอนอาบแดดเนาะลูกๆมาก็คงจะโดดกันทั้งวี่ทั้งวัน เสียดาย ที่อากาศไม่ดีและเสียดายที่ลูกๆไม่ได้มาด้วยนะคะ ลูกสาวติดสอบ ลูกชายทำงานแทนพ่อนะคะ วันนี้คืนนี้ไม่ใช่วันนี้นะคะ คืนนี้ฝนไม่ตกก็เลยมีบรรยากาศยามค่ำคืน ในช่วงเย็นหลังพระอาทิตย์ตกดินมาให้ดูให้ชมกันนะคะอันนี้เป็นบ้านพักของเราเอง
ตอนนี้ทัดต้องขออนุญาตไปทำกับข้าวมื้อเย็นก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Au revoir thank you.